สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้ผมขอนำพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาแบ่งปันแก่ทุกท่าน ผ่านทางหนังสือปฐมกาลในบทที่ สิบสาม ข้อ สอง และก็ข้อ ห้า ถึงข้อ สิบแปด นะครับ และก็พระวจนะของนักบุญมัทธิวในบทที่ เจ็ด ข้อ หก และก็ข้อ สิบสอง ถึงข้อ สิบสี่ นะครับ วันนี้ผมขอเริ่มจากพระวรสารของนักบุญมัทธิวก่อน เอ่อ วันนี้องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสกับบรรดาศิษย์ของพระองค์ สอนศิษย์ของพระองค์สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเทคนิคแห่งการให้ การให้ที่ดี การให้ที่ ผู้ให้ จะได้ มีความภาคภูมิใจ และผู้รับก็ มีความสำนึกรู้คุณนะครับนั่นก็คือเทคนิคแห่งการให้มีอยู่สองข้อ ข้อแรกก็คือ ต้องเห็นถึงความจำเป็นในการให้ และก็ให้ด้วยความเหมาะสม ดูความจำเป็นและดูด้วยว่าเหมาะสมหรือไม่สำหรับจะให้อะไรใคร บางทีไม่จำเป็นไม่เหมาะสม การให้ก็ไม่มีคุณค่า บางทีจำเป็น แต่ไม่เหมาะสมก็ไม่มีคุณค่าบางทีเหมาะสมแต่ไม่จำเป็น ก็ไม่เกิดคุณค่า ดังนั้นต้องมีสอง เรื่องราวด้วยกันก็คือต้องจำเป็นและก็เหมาะสมด้วยนะครับ จึงจะเกิดคุณค่าในการให้ เรื่องที่สองนะครับ สิ่ง คุณธรรมที่สอง เรื่องที่สอง เทคนิคแห่งการให้ก็คือต้องให้ด้วยใจกว้าง ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ไม่ได้หวังผลประโยชน์ใดๆ เปิดใจกว้างให้ ให้แล้วให้เลย ให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความ เห็นถึงความจำเป็นและเหมาะสมนะครับ เอ่อ คุณค่าของผู้ให้และผู้รับก็จะเกิดขึ้น ก็เป็นวัฏจักรแห่งความรัก เรื่องที่สองที่องค์พระเยซูเจ้าทรงสอนในวันนี้นะครับ เรื่องแรกเทคนิคแห่งการให้แล้ว เรื่องที่สอง นั่นก็คือการเดินทางของชีวิต การเดินทางของชีวิต องค์พระเยซูเจ้าก็ทรงตรัสเตือนบรรดาศิษย์ของพระองค์ สองเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือต้องเข้าทางประตูแคบ ประตูแคบก็คือการเข้มงวดตนเอง พยายามที่รู้ตัวมีสติจะคิดจะพูดจะกระทำอะไรต้องเข้มงวด นะครับ ส่วนประตูกว้างก็คือการปล่อยตัวปล่อยใจ หลงไหลไปกับความอยากมีอยากได้อยากเป็นกิเลสราคะตัณหาต่างๆ ปล่อยตัวปล่อยใจ นั่นคือประตูกว้าง สุขสบายเพียงชั่วครู่ชั่วยาม แต่ถ้าประตูแคบต้องเข้มงวดกับตนเองตลอดชีวิต จะคิดจะพูดจะกระทำอะไร จะเป็นที่สบพระทัยองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่จะทำให้ได้รับอาณาจักรสวรรค์ในที่สุดนะครับ ในในส่วนของหนังสือปฐมกาลในวันนี้นะครับ ก็จะได้เห็นตัวอย่างของการให้ด้วยใจกว้าง นั่นก็คืออับราฮัมนั่นเองนะครับ หรืออับรามในวันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ อับรามเองก็ให้ด้วยใจกว้าง ให้โลทหลานชายเลือกก่อนว่าจะไปอยู่ที่ไหนอย่างไร และโลทเองก็เลือกไปตามสิ่งที่เขาคิดลุ่มแม่น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ เมื่อโลทเลือกแล้ว อับรามจึงเลือก ขอโทษครับ อับรามก็ไปในสิ่งที่โลทไม่ได้เลือก แต่ว่าในหัวใจของอับราฮัมมีความเชื่อต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า มีความวางใจในพระองค์ ดังนั้นไม่ว่าจะไปที่ไหนอย่างไร ถ้ามีความเชื่อและความวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงนำทาง อับรามแล้วก็บุคคลที่มีความเชื่อความวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะทรงประทานที่ที่เหมาะสม ที่ที่ดีที่สุดสำหรับบุคคลนั้นๆ และด้วยการให้ด้วยใจกว้าง ให้หลานได้เลือกก่อนของอับราม อับรามจึงได้ รับรางวัลผลแห่งการเลือกด้วยใจกว้างนั่นก็คือ เราจะทำให้ลูกหลานของท่านมีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนเหมือนฝุ่นผลของแผ่นดิน เราจะทำให้ลูกหลานของท่านมีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนเหมือนฝุ่นผงของแผ่นดิน นี่คือสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้กับอับรามหรืออับราฮัมนะครับ สุดท้ายแล้วที่สุดนะครับ ถ้าพระคัมภีร์ในตอนต่อตอนต่อต่อไป เมืองโสโดมและเมืองโกโมราก็ถูกทำลายนะครับ ก็สิ่งที่เมืองที่โลทเลือกที่จะไปอยู่ในใกล้ๆเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา ชีวิตจึงต้องวางไว้ใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ สุดแท้แต่พระเมตตาของพระองค์ ด้วยความเชื่อความวางใจและความหวังในพระองค์ เดินทางประตูแคบเข้มงวดกับตนเอง จะพูดจะคิดจะกระทำอะไร อย่าลืมนะครับว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงล่วงรู้ทุกอย่าง แล้วก็สุดท้ายแล้ว การให้ก็ต้องมีเทคนิค ให้ด้วยความเหมาะสมและด้วยความจำเป็น แล้วก็ให้ด้วยการเปิดใจกว้าง ไม่ได้หวังผลตอบแทน หรือชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองใดๆ เป็นการตอบแทนนะครับ ให้แล้วให้เลย ให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความปรารถนาดีนะครับสำหรับพี่น้องอื่นๆ ชีวิตก็ต้องเดินทางต่อไป การให้ก็เป็นเหตุให้มีความสุขมากกว่าการรับ ให้ก็ดูด้วยว่าเหมาะสมหรือจำเป็นหรือไม่ แล้วก็การเดินทาง อย่างมีความสุขตั้งแต่ในโลกนี้แล้ว ก็คือต้องเข้มงวดกับตนเอง จะคิดจะพูดจะกระทำอะไร ก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีงาม อย่าไปคิดไปพูดกระทำความไม่ดีต่างๆ ชีวิตก็เป็นทุกข์แน่นอน แต่ถ้าพูดคิดทำในสิ่งที่ดี มีความสุขตั้งแต่วันนี้ วินาทีนี้และตลอดไปนะครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน แล้วเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ